โอเคครับก็มาอยู่กับผม MRiseeyou นะฮะวันนี้เรามาช่วยทำภารกิจกิลนะครับผมนะฮะ ผลิตกิลเวล 4นะฮะอีกแล้วนะครับผม เดี๋ยวนะสักครู่นะครับผมกำลังงงกับ skill อยู่ อ่าฮะ มีกล่องไหมมี ไม่เป็นไรกดมือดีกว่านะครับผมวันนี้ผมอ่านคลิปตัวดาบนะ มีการใช้ อะไรวะสมุนไพรแดงเล็กด้วยนะครับผมอีเวนต์นะฮะกิจกรรมได้มานะครับผม แฝงอลังนะวันนี้เปิดเอฟเฟกต์กันหน่อยนะฮะ ไม่เปิดนานแล้ว ว้ายไม่ตกเลย แย่จังนะครับผม ลงหลายตัวไม่ตกเปล่าเนี่ย นี่ลากมาลากมา ต้องแบบนี้เป็นกงเป็นดง อ้าวแม่ง เปิดกล่องก็ได้นะฮะเอ้ยชิบหาย F2 อยู่ F2 ต้องแบบนี้นะฮะ ตัวธนู ยืนสบายชิวๆหมอก็ยืนนิ่งๆนะฮะ ดอกกี่ชิ้นแล้วบอกด้วยนะฮะ นะฮะส่วนผมเนี่ยไม่ตกเลยเยี่ยมมาก แปลกจังเลยไม่ตก หรือไม่ตกจริงๆว่ะ บ้าไปแล้ว อ้าวตกแล้วเว้ยเฮ้ยตกแล้วเว้ยเฮ้ย นะฮะอ่ะ เก็บ นะครับผม นะครับผม ดาบได้คนเดียว4ชิ้น โอ้โอ โอ้โอไปลากมาไปลากมา ไม่มาอีกว่ะ นะครับผมอ๋อฮะ ผมสายรีบ ธนูได้ไหมไม่ได้เหมือนกันธนูเรื่อยๆไม่เป็นไร อยู่ใกล้หมอ ต้องบอกว่าธนูอยู่ใกล้หมอนะ ทำไมไม่ตีกันวะจับตีนี่ นะฮะ เรียบร้อยจับตี้ละ
ไม่เป็นแต่รัก
จับตี้แล้วนะฮะตอนนี้ ได้เพิ่มบ้างยังไม่เพิ่มเว้ย 5แล้วครับ ดาบได้5เนาะ ธนูไม่ได้เลยอะนะครับผม ไม่ตก ไม่เป็นไร คือมายืนรอบัฟเฉยๆธนู ชิวๆนะฮะชิวๆไป
เก็บของน้องเอาไว้ให้ก็ได้
นะครับผมฮะ7แล้วนะครับผม รวมธนูอีก1อันเป็น7ผมยังไม่ไปไหนเลยเนี่ยวนอยู่ตรงนี้นะครับ หลงอยู่แล้ว โอเค ย้ายที่บ้างครับตอนนี้ย้ายที่บ้างตรงนี้เยอะตรงนี้เยอะ ไม่ค่อยสนใจกันเลย ต้องกด skill ก่อนนี่สนใจแน่ นะครับผม8เลยนะฮะธนูได้อีกอันหนึ่ง อัปเกรดกันหน่อย8นะอัปเดต ส่วนใหญ่จะดาบได้นะ ดาบมันโกงตรง skill หมู่ฮะต้องเข้าใจ โอ้ย โอ้ยชื่อ โอ้ยไม่ตกไม่ตกไม่ตกอีกแล้ว ดงนี้วืดเลย โอ้ยตายไป2ไม่มีอะไรตกเกิดขึ้น เสียดาย ตรงนี้4ตัวมา เนี่ยธนูอยู่กับที่ครับตอนนี้ เดี๋ยวนะ6 6กับ3เป็น9รวดเร็วฮะทันใจครับ เร่งรีบเวลาเร่งรีบต้องบอกเวลาเร่งรีบ อ๋อตรงนี้ก็ไม่ตกอีกโอ้โหเสียเวลา วัยรุ่นเซ็งเลย อ๋อหลงแล้วเนี่ยเขามาอยู่แยกไหนวะเนี่ย แยกทางตันเลยด้วย เนี่ยมาแล้วเว้ยมาแล้วเว้ย นี่ตรงนี้หลายตัว หลายตัวจัดไปไฟกระพริบ เก๊กเลย4 นาทีอ่ะโอ้ทันได้อยู่ได้อยู่ อ้าวน้องเมืองน้องเมืองอย่าเสียงดังน้องเมืองอย่าเสียงดัง มันดังเข้าไมค์พี่ต้องทันแล้วเว้ยเฮ้ย น้องเมืองจ๋า ทำไมถึงดังด้วย โอ้มันได้6เลยเว้ยเฮ้ย เราก็ได้6นะเรามาเสียเวลามาก นี่8 9ตัวเดียวเอาให้มันทะลุกำแพงมานี่ว่ะ เอาธนูได้อีกอันหนึ่ง ดาบมี9ธนูมี4 9กับ4 13ครบ ครบแล้ว นะฮะ ครบแล้วก็เดินกลับ เดี๋ยวนะครบแล้วกูอยู่ไหนวะเนี่ย นั่นไง ครบแล้วหมอตายเลย ใครทำหมอตาย หัวกิวห้ามตายนะ เดี๋ยวตอนนี้ผมหาทางกลับก่อน ครู่นะฮะ ตอนนี้วิ่งมั่วมาถึงนี้ผมก็หาทางกลับไม่เจอเหมือนกัน เราเลยวิ่งทางสายตรงสายตรงตลอด ตรงตลอดแนว เพื่อจะได้เจอทางออกเดี๋ยวผมหาไม่เจอจริงๆไม่ได้คีย์วอล์กเบเบ้นะตอนนี้ผมลงแล้วครับ เดี๋ยวกำลังคำนวณอยู่ว่าผมอยู่ตรงไหนของ แผนที่เอ่ย ถ้าผมวิ่งเป็นเส้นตรง ตรงตลอด นะฮะมันจะตรงได้กี่ช่อง และกลับไปได้กี่ช่อง มาแล้ว นะครับผมฮะ ไปเลยน้อง พี่ไม่ได้จะต้องไม่ต้องเสียเวลา นะแผนที่เนี่ย คือตอนนี้อยู่ในช่วง17นาที ลูกแก้วหายอะไร ลูกแก้วอะไรหาย ฮะ วิ่งไปหาเลย พี่ขออยู่แบบชิวๆได้ไหม นะขออยู่แบบชิวๆ ให้น้องมันจัดไป หรือมันจะหาไม่เจอวะ หาถูกไหมกูถามก่อนแม่งเดี๋ยวมัน แม่งเดี๋ยวเสร็จตั้งนานแต่หาไม่ถูกอีก เหมือนว่านักเลงจะหาไม่เจอว่ะ เจอไหมนักเลงเดี๋ยว รอดูนักเลงแป๊บ ว่านักเลงจะเจอไหม ไม่ต้องช่วยใช่ไหมบอกอย่างนี้ไม่ต้องช่วยใช่ไหม <laughs> กวนตีนดีกว่า นะฮะ ออกมาแล้วเว้ยเฮ้ย <laughs> โอเคมันเจอเว้ยพอบอกว่ามาที่เดิมให้ไวเนี่ย บัฟแจกบัฟก่อน ไปแล้วกู เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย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 เก็บของก่อน ของใครวะ อ๋อของใครบักวะ อู้ ไม่มีที่ว่างให้เก็บไอเทม ใครมาทำเพชรภารกิจกิวก่อนผมเอ้าชิบหาย กำ ดาบตายแม่งฮาเลยเฮียมัวแต่เก็บของตายเลยเฮียบอสตี เฮ้ยทำไมมันเก๊กมันยิวไม่ได้อะ <laughs> ฮ่าจริงๆมัวแต่เก็บของดาบจะเก็บของคนอื่นตายเลยเหี้ย โอเคเราตัดภาพจากจอดาบไปจอธนูนะครับผม <laughs> มาเลยนะฮะอยู่จอธนูนะฮะรอบนี้ จริงๆหมอเนี่ยคือแบบนะ มันโหดกว่าที่คิด หมอเกิดการโจมตี นะ หมอกูโหดแล้วเฮีย <coughs> งานนี้หมอต้องโหดเลยเฮีย โอ้ไม่ต้องขนาดนั้นก็ได้น้องโอ้ เฉยๆผม แม่งด่าตายเสียหน้ามากเลยโอ้โหความโลภของมนุษย์ในการเก็บของ นี่ถ้าดาบอยู่นี่แบบชิลมากอะ monster น่าจะตีดาบครับ โอ้ยติด damage ติด damage เจอแสงอลังมากรอบนี้คลิป <laughs> เปิดเอฟเฟกต์เต็มที่นะตั้งแต่ใช้เน็ตสายเนี่ยโอ้โห มันต้องอย่างนี้สินะฮะ ก็ค่อนข้างจะไวนะ ไวหรือเปล่าวะ นะครับผม หัว เดี๋ยวกูจะเล็งหินเนี่ยตัวธนูเนี่ยรอเก็บหินเนี่ยรู้เปล่า เอาโลหิตมารมากดใส่บอสที่ยิงโอ้ นะฮะไม่เป็นไรเหลือเกือบครึ่งอะ เลือดยังเหลือ800ครับ ตัวธนูพกเลือดมาเยอะครับตัวธนูผมใส่เส้นเลือดนี่อย่างที่เลือดเยอะ โอ้ skill หมอกูนี่แบบโอ้ แสบตรงแสบตาเนี่ย นี่หมอปะทะหมอ damage เนี่ยตีนแป๊บเดียวอะฮะถ้ามีดาบป่านี่เสร็จเลยแล้วมึงนี่เหลือครึ่งเนี่ย โอ้ เอ้ยหมอมีเลือดหมอมี200ได้อยู่ อะไรวะ ไม่สนใจเอ็มหรอก เหี้ยเดี๋ยวกูให้หาเอง งง ยังไม่เข้าใจที่มันพูดเลย ไม่รู้ว่ากูอัดคลิปแล้วแม่งช่วงนี้คลิปยิ่งขาดแคลนนะผมไม่ ดาบตายเนี่ย เครียดยังเครียดเรื่องดาบตายไม่หายแม่งคลิปนี้หาย ไอ้เหี้ยใครมาบักหินไว้วะแม่งหินตั้งอยู่เต็มเลยแม่งกูก็เก็บสิ ดู ขี่ไป ดอก 2,000 จัดไปดอก 2,000 นะจัดไปน่วงน่วง ดีนะที่ผมเนี่ยคิดถูกว่าจะเอาลงมา3ตัวนะ ผม ต้องดูนะ รันกันมาได้นะครับผมสำหรับใครที่อยากจะให้ทำกิลเวล4เวล5เวล6เฮ้ยเวล5เวล6กูจะช่วยแม่ง มันอาจจะช้าหน่อย นะเวล5เวล6เนี่ยยิ่งเวล5เนี่ยโอ้ อลังมากเวล5เวล6เดี๋ยวกูจะพาหลงนะมันเป็นเส้นทางอะไรวะเส้นทางสุสาน มันเป็นเส้นทางสุสานใน การทำกิลเวล6นะครับผม หลายคนอาจจะงงเหมือนกันเลยครับเส้นทางเดียวกันนะครับผม มันแค่เปลี่ยน texture ขอบข้างๆอะฮะ ฝาผนังอะมันแค่เปลี่ยนสีเฉยๆ นะฮะแล้วก็มันกลับตำแหน่งที่เราไปเกิดจุด warp อะนะฮะของกิลเวล6ส่วนเวล5เนี่ยจะเป็นการหาป้ายเพื่อเปิดประตูไปแต่ละชั้นแต่ละชั้นในนี้ค่อนข้างเสียเวลามันมีติดพิษมีป่าหมอกใช้ skill ไม่ได้พวกนี้เนี่ยปัญหาโลกแตกนะฮะซึ่งอันนี้เนี่ยผมต้อง แน่นอนผมต้องยืมนินจาน้องแพรมา น้องแพรก็ไล่การติดต่อนะฮะช่วงนี้นะเรียนหนักหรือว่าเล่นเกมหนักไม่รู้เหมือนกัน <laughs> นะครับผมอะไร เมานางได้นะครับนางไม่รู้ แม่งกูจะตาลายกับแสงนี่แหละ อ๋อชัวร์ จัดไปไฟกระพริบจัดไปไฟกระพริบ ชวบชวบชวบ ชวบว้าวว้าวว้าวตายแล้วตายแล้วตายแล้ว เรียบร้อยกูเก็บแต่หินนะ หาหินก่อน หาหินก่อนเหลือ20 วิ ไม่มีกัน10เลยสัตว์ โอ้ เยอะสุดกัน8เหรอ ได้ลบ15ยังดี ไหนวะ โอเคสำหรับคลิปนี้นะฮะเราก็มาช่วยทำภารกิจกิลสำนักนาซาริกนะฮะนาซาริก นะฮะก็สำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายครับผมบ๊ายบายจบจบ